ออกรถทุกคันที่รัตนเภสัชยานยนต์ รับโปรแน่นๆ หนึ่งถึงสามสิบ กันยายน หกแปด รับเลย น้ำมันเต็มถัง หมวกกันน็อก เสื้อแจ็คเก็ต อุปกรณ์ทำความสะอาดรถ และอื่นๆ อีกมากมาย
ยามาฮ่าฟิน ขี่ดี ขี่นุ่ม ออกเลยช่วยดาวน์ สองพัน บาท พิเศษยามาฮ่าแคร์สุดคูณ สอง ซื้อฟิน พร้อมประกันอุบัติเหตุ และชดเชยรายได้วันละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดรวม สามหมื่น บาท
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ใกล้บ้าน
วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จัดงานแถลงข่าวความสำเร็จโครงการ ป้องกันความบกพร่องจากการเคลื่อนไหวในผู้สูงอายุ ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชน ด้วยแพลตฟอร์ม Smart Motion Analysis หรือ SMA พร้อมพิธีเปิดศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ และการออกกำลังกายด้วยอุปกรณ์ SMA อย่างเป็นทางการ ณ โรงแรมแกรนด์ปาร์คแอนด์รีสอร์ทลำพูน งานดังกล่าวได้รับเกียรติจากนายประภัสร์ ภูเจริญ นายกเทศบาลเมืองลำพูน แพทย์หญิงลดาวรรณ หาญไพโรจน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตลอดจนผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างคับคั่ง โครงการ SMA มุ่งเน้นพัฒนารูปแบบการส่งเสริมสุขภาพเชิงป้องกันสำหรับผู้สูงอายุ โดยใช้เทคโนโลยีสามมิติ Motion Analysis และ Edge Computing ในการเฝ้าระวัง วิเคราะห์ และออกแบบท่าออกกำลังกายที่เหมาะสมกับผู้สูงวัย ผลสำเร็จสำคัญของโครงการได้แก่ พัฒนาชุดท่าออกกำลังกายมาตรฐานกว่า สิบ ท่า ดูแลผู้สูงอายุผ่านระบบ SMA กว่า ห้าร้อย ราย ใน สี่ จังหวัดภาคเหนือ เชียงใหม่ ลำพูน เชียงราย พะเยา ผลิตอุปกรณ์ SMA จำนวน สี่สิบ ชุด สำหรับศูนย์สุขภาพและชุมชน จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกายด้วย SMA เป็นต้นแบบการดูแลเชิงป้องกัน สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับศูนย์ผู้สูงอายุภาคเหนือกว่า สิบ แห่ง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสันติชัยวิชา หัวหน้าโครงการ กล่าวระหว่างการแถลงว่า ความสำเร็จครั้งนี้สะท้อนถึงพลังความร่วมมือของภาครัฐ เอกชน มหาวิทยาลัย และชุมชน ที่มุ่งเน้นให้ผู้สูงอายุไทย สามารถใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรงทั้งกายและใจ พร้อมเผชิญกับสังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพ ทั้งนี้ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกายด้วย SMA จะทำหน้าที่เป็นพื้นที่ต้นแบบ เผยแพร่องค์ความรู้ด้านการป้องกันความเสี่ยงทางการเคลื่อนไหว และจะต่อยอดสู่ชุมชนต่างๆ เพื่อสร้างระบบการดูแลผู้สูงอายุอย่างยั่งยืน ลดภาระค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศในอนาคต